เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะนะคะชีวิตนะทุกอย่างนะสำหรับคนที่ 5% ที่เขาไม่ลำบากนะคะเนื่องด้วยไม่ใช่บอกว่าบุญทำกรรมสร้างอย่างเดียวนะคะบุญทำกรรมสร้างคือเหตุปัจจัยหนุนหลังบางส่วนแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้จักการวางแผนให้กับตัวเราเองต่างประเทศเขามีการจัดสรรและมีการวางแผนนะคะไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำค่ะเพราะทุกวันนี้นะการทำงานเทคโนโลยีระบบต่างๆเปลี่ยนไปแล้วไม่จำเป็นต้องทำงานหนักมากมายจนบางคนเหนื่อยตายไปก่อนจะได้ใช้เงินไม่ใช่นะคะแต่มันอยู่ที่การรู้จักการวางแผนให้กับตัวของคุณเองนะคะเราจะวางแผนการเก็บออมอย่างไรเราจะวางแผนการใช้เงินต่อเงินอย่างไรนะเราจะวางแผนในการที่จะมีชีวิตนะในบั้นปลายอย่างไรให้ทั้ง1ตัวเราเองมีความสุข2คนที่รักเราเขาไม่ต้องมาคอยเป็นห่วงไม่ต้องมาคอยพะวงว่าอนาคตเราจะเอาตัวรอดได้ไหมนะเพราะฉะนั้นวันนี้จึงแนะนำนะในเรื่องของการจัดสรรวางแผนนะคะถ้าคุณสนใจที่จะวางแผนนะในเรื่องของอนาคตทางการเงินว่าอายุขนาดนี้รายได้ขนาดนี้ฉันต้องวางแผนการเงินการเก็บออมของฉันยังไงนะคะบอกได้เลยนะไม่ได้แอนตี้ธนาคารนะคะแต่บอกเลยว่าดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นในทุกวันเนี่ยนะไม่อยากมองหน้าเลยค่ะเพราะว่ามันน้อยนิดจนไม่รู้ว่าจะมองเห็นเศษตรงนั้นได้อย่างไรดอกเบี้ยเยอะขึ้นโดนเก็บภาษีอีกต่างหากนะเพราะฉะนั้นวันนี้จะวางแผนในเรื่องของการเงินของตัวเราเองอย่างไรอันนี้สำหรับคนที่มีรายได้เป็นประจำแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีรายได้ประจำหรือมีรายได้ช่องทางเดียว นะคะถ้าเกิดโรงงานปิดถูกไล่ออกนะถูกคนรุ่นใหม่มาแทนที่คุณจะวางแผนการใช้ชีวิตและการหาเงินช่องทางเดียวแบบในอดีตไม่ได้แล้วนะคะมีอีกหนึ่งช่องทางสำหรับการที่คุณจะ หาแล้วก็เตรียมพร้อมไว้ให้ตัวคุณเองในอนาคตนะคะก็คือเรื่องของการหาเงินในรูปแบบของออนไลน์ถูกกฎหมาย 100% ไม่ต้องคิดเยอะค่ะนะคะไม่มีใครอยากเข้าตารางไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมายไม่มีใครอยากถูกตราหน้าว่าเป็นคนไม่ดีนะแต่มันเป็นงานผิดงานถูกกฎหมายที่เราจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็การวางแผนนะวันนี้ก็มีเรื่องของการทำงานในหลายๆเรื่องนะที่ถ้าใครสนใจทักมาได้นะคะเราก็จะมีระบบการทำงานของเขาเรียกว่าของคนที่ประสบความสำเร็จอะนะทำยังไงนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่แต่ละเดือนก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามานะคะหลายๆคนมีมากยิ่งกว่าเขาเรียกว่างานประจำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมหรือจะวางแผนเรื่องของเงินที่กำลังเก็บอยู่ว่าจะทำอย่างไรทักและปรึกษาได้ไม่คิดตังค์เพิ่มค่ะ